สวัสดีครับ เพชรนาวีวันนี้ก็มี ข้อเสนอมาดีๆอีกแล้ว <laughs> มันก็ไม่ใช่ว่ามีเราจะเสนอไปเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่ มันก็มีลูกค้าบ้างลูกศิษย์บ้างลูกหาบ้างอะไรอย่างเงี้ย โทรมาไลน์มา เม้นมาคอมเมนต์มา อาจารย์มาทำโครงไหม ผมแล้วขี้เกียจเลยไอ้เรื่องเอาแบบเอาแบบมาแล้วก็มานั่งทำอย่างเงี้ย อาจารย์ทำโครงมาขายแล้วไม่ดีกว่าแล้วแล้วก็มันเป็นงานต่อยอดผมก็ขึ้นกระดงกระดานไปเสร็จ มานั่งนั่งคิดอืม อันนี้ก็พูดกันสนุกสนุกนะ มันก็ขี้เกียจเอาเรื่องนะ <laughs> อ่ะมันก็ขี้เกียจเอาเรื่องมันก็ว่างั้นบอกว่าคิดในใจแล้วก็คุยกันสนุกสนุก อ่าคุย เออก็ขี้เกียจเอาเรื่อง พอคิดไปมาเออก็ดีเหมือนกัน นะ มันก็ดีเหมือนกันไอ้ ไอ้ออกมาในสไตล์นี้ก็ดีเหมือนกัน อ่าอย่างเรือนี่เนี่ยแท็กซี่อาจารย์ลองดูเรือแท็กซี่ได้ว่ามันเป็นยังไงโครงสร้างโครงสร้างเรือนี้ไม่มีอะไรมีอ่ะเนี่ยโครงสร้างทำเสร็จแล้ว โครงสร้างทำเสร็จแล้วอ่าเนี่ย เรือแท็กซี่เนี่ยจริงๆแล้วก็มีในสองลักสองลักษณะของท้องเรือเนี่ย ถึงท้องเรือเนี่ย อันนี้ที่คุยอ่ะไม่เพราะว่าสมัยเด็กๆเนี่ย อาจารย์ออกจากป .สี่ ใหม่ๆเนี่ยมารับจ้าง มาอยู่เรือแท็กซี่เลยอย่างนี้ มาอยู่อย่างเงี้ยเรือแท็กซี่ บางทีก็สองวัน สองวันเว้นสองวันเว้นเว้นเว้นวันสองวันต้องแกไออาบน้ำลงไปอาบน้ำ ขัดขี้ตะไคร่ ท้องเรือไปยันหัว ข้าง ขัดหมดแปรงของเหลืองอันหนึ่ง ขัดไป ร้องเพลงไปอะไรเพศนั้นอ่ะนะเล็กๆอยู่ แล้วก็ จึง จึงดูตาดูตลอดว่าเรือเนี่ย กงมันโค้ง หรือกงเหลี่ยม ถ้ากงเหลี่ยมเนี่ยเรียกว่าป้าน กงท้องป้าน กงท้องป้านถ้ากงท้องป้านเนี่ย มันก็จะมีในลักษณะที่กระดองหมึก แต่อันนี้มันก็มีท้องป้าน ท้องป้านคือตรงเหลี่ยมตรงเหลี่ยม แต่ว่าเป็นกระดูกงู อ่าอ่าจะเป็นกระดูกงู บางอย่างท้องป้าน ท้องป้านคือกงเหลี่ยม แต่ว่าเป็นกระดองหมึกอ่าเป็นกระดองหมึก อ่าเป็นว่าแผ่นใหญ่แล้วก็เลียวมาถึงหัวท้ายเป็นกระดองหมึก แต่อย่างที่ทำนี้ตรงนี้อ่า ก็เป็นกงเหลี่ยม กงเหลี่ยมแต่เป็นกระดูกงู หัว ปากอันนี้ทำมา ของจริงเนี่ยแต่เรือของจริงก็ทำมาประมาณ เจ็ดแปดลำแล้วนะ เรือเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดลำ เรือข้ามฟากอะ เรือข้ามฟากที่สมุทรสงคราม เขาเรียกว่า ท่าตลาด แล้วก็ท่าเรือแสงวนิชแสงวนิชที่แม่สมุทรสงคราม นั่นแหละอาจารย์ต่อ แต่เป็นลูกมือเขา <laughs> อาจารย์ที่ต่อ เป็นอาจารย์เฮง เป็นอาจารย์เฮงนะชื่ออาจารย์เฮง เสียท่านเสียไปแล้ว นั่นเราเป็นลูกมือเขาติดกับทั้งหมดต่อหมดห้าคน ห้าคนเหลือคำฝากสมุทรสงครามนั่นแหละ ผมก็ต่อที่ลงเรื่อยแสงวนิชนะครับ นั่นแหละครับไปต่อกันอยู่ เพราะนั้นก็เรามาออกมีคือไอเดียของลูกศิษย์ครับเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ไอเดียของลูกค้าว่าอาจารย์ ทำโครงเรือมาขายเถอะ อ่ามีแบบให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีมงมีไม้ด้วยก็ว่ากันไปเรื่องหนึ่งแล้วมันก็ดีเหมือนกันดีเหมือนกันอย่างเรือลำนี้ก็เสร็จเร็วแล้วก็มาอยู่ในสภาพของ ของของเรือลำนี้นะ ของเรือลำนี้ ก็ ก็ความหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันหมดเนี่ยลำนี้เท่ากันเท่ากันคือคือแบบโครงสร้างของเขาก็มาคือลำนี้ไงฮะเรือลำนี้ แต่ลำนี้ก็เจ้าของก็ยังมาไปไว้วางเครื่อง วางเครื่อง วางเครื่องเลย อันนี้วางเครื่องมาก็ประมาณสัก ไม่กี่วันหรอกนะนะฮะ เครื่องท้องท้องเรือเปิดได้หมด นะนี่ครับ สนใจก็ อ่า ไอ ดี มา อ่าไลน์มา ไอ ดี P A E K แปดแปด นะครับ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม หนึ่ง สี่ ตามใต้คลิปเลยนะครับใต้คลิปนะ อ้าว อันนี้เรียกว่าทุ่นเวลาเยอะทุ่นเวลาไปเยอะ อ่าถ้าจะคิดทำขายทำเล่นทำขายทำเล่น อย่างนี้ผมว่า perfect อ่า ดีกว่าซื้ออ่ามีมีทั้งแบบแปลนมีแบบไปให้พิมพ์เขียวมีแบบไปให้เสร็จ อ่ามีแบบมีไม้มีอะไรอะไรกันปั๊บแนวไม้ต่อบนแล้วก็ทำเป็นโครงไปให้เสร็จเลยนะครับ สนนราคาไม่กี่กระตังหรอก นะครับอืมก็โอเคนะอย่างนี้รู้เรื่องกัน สวัสดีครับ